น้ำว้านอน นอน น่ะ นอนท่าใดกับว่าคัก ยังวันตอม นอนสะเดือดสะเดือมือนี่แม่นอนทั้งอู นี่ล่ะนอนข้างล่าง ว่า สิรับก็บ่รับดีนอนฟังเสียงเขาเว้าอยู่ ถ้าเขาลงไปนอนน้ำเกาไห้ก็รับดีหลายผ่อนลำบากทานอนน่ะ เด็กดื้อกำลังหมดฤทธิ์ <laughs> เด็กดื้อกำลังหมดฤทธิ์ อ่อนแม่เขียวแม่ลงไปนอนน้ำแม่ว่าทันลง หิวนอนหลายเบิดฤทธิ์แล้ว ตาหวานแล้ว ตาหวานเฉิมแล้วน้ำว่าเบิดฤทธิ์น้ำว่าง่วงนอนน้ำว่าจะนอนอสอเขาได้ <laughs> ยางมาหาเป็นอสอรถอะ <laughs> เอ้ยไหลนอนเตียงตีนเตียงขาแม่ติอสอแม่ติดิ้นนาวๆอยู่ ไปนะ ก็ตาแม่มาไกล อยากหยอกอยากอ่อน นะ ว่าเอ้ยมักหยอกมักอ่อนหลาย แล้วเขาเขามาไก่นอนลงใส่ขาดินนาวนาว นาวเลยค่ะค่ะ เอ้ยไก่สิได้ออกไปกินยาแล้วลูก ไก่ได้ออกไปกินยาแล้วลุกได้แล้วลุกได้แล้ว